พี่แตงโม หนูเล่นพี่ปีไหนคะ
อ๋อผมนะครับ เป็น KKU รหัส 49 ครับ
ทำไมต้องทำหน้าแอปอ่ะ
อ้าวก็รหัส 49 ไง อันนี้รหัสเท่าไหร่นะ 5 เท่าไหร่นะ
660
60
อ่ะนี่เป็นปู่รหัส
งั้นเปลี่ยนใหม่ได้ไหมเป็น
เดี๋ยว60มันยังไม่ถึงเลยนะ
พี่ฤทธิ์ไม่ศึกษาเลยอะ
60มันยังไม่ถึงไม่ใช่เหรอ
ไม่ถึงแล้วถึงแล้วเขาไปหกรุ่นกว่าแล้ว
ปีนี้ 65 แล้ว
เออ
โอ้โหไปไกลแล้วอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ได้ไหมสักรหัสแบบ53 54อะไรเงี้ยจะได้ไม่ดูไกลไป
ทัน
ก็ยังไกลอยู่นะพี่ฤทธิ์
เอออะไรนะ
ยังไกลอยู่นะ
ต้องไกลแหละมันก็ต้องไกลแหละ
ทำไมอะทำไมเราแกล้งพี่ฤทธิ์อะ
เปล่าหนูช่วยพี่ฤทธิ์อยู่
ข้างหลังหนูก็แก่มากนะ
โอ้โห ครับ
ข้างหลังหนูก็แก่นะ แก่ไหมคุณ
ฮะ
แก่ไหมข้างหลังอะ
เขาเรียกว่าดีเลยว่ะ
คารมเป็นโต้
ผู้ชายคารมเป็นโต้
โรเบนโต้